สอง มิถุนายน สองห้าหกแปด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปักตะกร้ายัง สินค้าอยู่หน้าตะกร้าหน้า TikTok นะคะไม่ไม่ได้ปัก แต่ไปดูหน้าช่องได้ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะคะอยากดูน้องๆคนไหนบอกได้นะ เคยเห็นน้องแมลงปอครั้งหนึ่ง วัดสร้อยฟ้า ไม่รู้ ใช่หรือเปล่า จานนอนก่อนเดี๋ยวนางรำแช่งไม่นอนหลับ อยากดูน้องๆคนไหนบอกได้นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ไปกันต่อช่วง
กับผลงานเพลงร่วมสมัยเราทนกระแสวัยรุ่นไม่ไหวจังเลยอะ
ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่รับเชิญมาจากป่าโมก
น้องอาร์ตนะครับแล้วก็พี่เอ อาทิตย์นะครับลูกบันโป่งก็มาแล้วนะครับแล้วก็พระเอก สอนเพชรสมพรนะครับพระเอกกรรัชชานนท์นะครับมาแล้วนะครับเราแสดงที่ไหน
คนนี้มาจากอ่างทอง
ก็ฝากติดตามนะครับศิลปินหลาย ๆ คณะด้วยนะครับ ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับศิลปินทุกท่านด้วยนะครับ
สาวป่าโมกอ่างทอง